ช่วงซุปสไตล์
ขอเป็นเส้นขนานที่สัญญา จะไม่อยู่ห่างไกล ใจฉันอยู่กับเธอ ยังรักอยู่ทุกลมหายใจ ขอเดินข้างเธอเช่นนี้ จนตาย
สวัสดีครับ ผมแกงส้มธนทัศน์นะครับ ก็วันนี้มาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ วันนี้นี่ดูเสื้อซะก่อน Happy Birthday นะครับ แกงส้มธนทัศน์นะครับ ก็วันนี้วันเกิดครับผมก็เลยมารวมตัวกับแฟนคลับนะครับ มาทำบุญมาเยี่ยมพี่ๆทหารผ่านศึกนะครับ ที่เขาอาจจะแบบเดินไม่ได้บ้างประสบอุบัติเหตุจากการสงคราม หรือว่าไปช่วยเหลือประเทศเนี่ย เราก็มาให้กำลังใจเขากันครับ ก็ขอให้อ่าสู้ๆนะครับ นะฮะขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ประสิทธิ์น้องแกงส้มมาเยี่ยมนะคะ กระพริบตาแล้ว
อ่า หายเร็วๆนะ ที่ยิ่งมากไปกว่านั้นเนี่ยพอเจอพี่ทหารเนี่ยคือเขาแบบเขาพยายามจะสื่อสารกับเราแล้วเขาเขา happy มากแล้วทุกคนแบบพยายามจะแบบอวยพรทุกคนพยายามจะสื่อสารว่าเฮ้ยเขา happy นะที่เรามาอะไรเงี้ยมันเลยเป็นกำลังใจให้ดีมากในการที่เราได้มาสัมผัสอะไรแบบนี้ครับ
อ่ะยอดรวมบริจาคนะคะ เราทำไปได้ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน
ใช้คำว่าอิ่มอิ่มใจนะวันนี้มาเพราะว่าเพราะว่า สี่ร้อย กว่าชีวิตที่มาแล้วก็ได้มารวมตัวกัน มาทำสิ่งดีๆร่วมกัน อิจฉาก็ออกเสียงนิดนึงเออ
เป็นเส้นขนานที่สัญญา
โอ้น้องมันสถิตอยู่ในใจชายคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจฉันจะมีแค่เธอ เท่านั้น เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผันเธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจฉัน
Happy birthday to you.
เอาล่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่วันนี้เรารวมรวมตัวรวมใจกันมานะครับอย่างน้อยหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งแล้วเราได้เจอกันแบบครบเป็นครอบครัวใหญ่แบบนี้นะฮะขอบคุณมากๆบอกเลยว่าถ้าไม่มีทุกคนนะฮะผมก็คงไม่มายืนอยู่ใน วงการนี้ได้อย่างอบอุ่นอย่างมีความสุขแบบนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผม
เย้
ขอเป็นเส้นขนานที่
ถ้าขอหนึ่งข้อนะครับ คือผมขอขออย่างเดียวเลยครับ ขอให้ทุกๆคนเจ้าจดจำช่วงเวลาแบบนี้ไว้ จดจำย้อนกลับไปถึงวันที่เรามาเจอกัน ย้อนกลับไปถึงวันที่เราได้มาอยู่ร่วมกันทำไมเราถึงมารวมตัวกันวันนี้ อะไรที่ทำให้เรามาเจอกันนะครับ กลับไปนึกถึงอย่าลืมมัน เก็บมันไว้ในใจครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะขอครับ
หากวันตายก็ไม่มีทางพรากความรัก ที่มีเพียงเธอ